ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประจำซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ผ่านมาแล้ว สี่ นัดเริ่มเห็นชัดเจนแล้วว่าสถานการณ์ของแต่ละทีมจะได้ลุ้นขนาดไหน หลายทีมลุ้น แปด อันดับแรก หลายทีมลุ้นติดโควต้าเพลย์ออฟ ซึ่งมันก็มีหลายทีมที่สถานการณ์ไม่สู้ดีเท่าไหร่ มีโอกาสจะไม่ได้ไปต่อ และก็มีหลายทีมยักษ์ใหญ่ที่ดูสุ่มเสี่ยงเหลือเกินเพราะผลงานไม่เป็นดังใจหวัง วันนี้นะครับเราจะพาไปจับตา ห้า ทีมดังที่สุ่มเสี่ยงต่อการตกรอบ เพราะผลงานไม่เป็นดังใจ Hilux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่า เพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่ง นุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์ ทีมแรกไลป์ซิกไลป์ซิกเป็นทีมชั้นนำจาก ห้า ลีกใหญ่ยุโรปที่อาการร่อแร่ที่สุดโอกาสตกรอบสูงถึงสูงมาก เพราะ สี่ นัดที่ผ่านมากระทิงแดงแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันสะกดคำว่าชนะไม่เป็น แย่ไปกว่านั้นคือการแพ้คู่แข่ง สี่ นัดรวดเท่ากับว่าไลป์ซิกตอนนี้ยังไม่มีสักแต้มยิงได้แค่ สี่ โดนถลุงไส้ไป เก้า แล้ว นัดต่อไปคือนัดชี้ชะตาแล้วว่าไลป์ซิกจะได้ไปต่อในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้อีกหรือเปล่า เมื่อพวกเขาต้องออกไปเยือนอินเตอร์มิลานยักษ์ใหญ่แห่งเวทีกัลโช่เซเรียอาอิตาลีบอกเลยครับว่าไลป์ซิกเป็นรองทุกกระบวนท่า ซึ่งถ้าหากว่าไลป์ซิกยังควานหาชัยชนะไม่เจอต่อให้เสมอหรือแพ้ ก็แทบไม่มีโอกาสเข้ารอบแล้วล่ะครับ พร้อมกับบังคับให้ต้องชนะสามนัดสุดท้าย เพื่อไปลุ้นเอาเผื่อเมียพวกอันดับ ยี่สิบ ต้นๆก่อความผิดพลาด โดยสถานการณ์ที่มันกดดันขนาดนี้แหละครับ จากเคยผ่านไปถึงรอบรองเมื่อปี สองพันสิบเก้า เลยขอแนะนำไลป์ซิกให้ลองไปขับ Hilux RevoPrerunner นะครับ เพราะนี่เป็นรถที่ทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างผ่อนคลายไร้ความกดดันช่วงล่างนิ่งนั่งสบายในทุกสถานการณ์ ทีมที่สองปารีสแซงต์แชร์แมงการละครั้งหนึ่งนาเซอร์อัลเคไลฟีพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเสกให้ปารีสคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองให้ได้เป็นสมัยแรกไปดึงมาทั้งเนย์ม่าร์ดึงมาทั้ง Messi เพื่อมาเล่นร่วมกับเอ็มบัปเป้แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเต็มที่ได้เพียงแค่รองแชมป์ไปไม่ถึงฝั่งฝัน ซึ่งปัจจุบันครับปารีสกำลังสร้างทีมขึ้นมาใหม่โดยไร้ซูเปอร์สตาร์ชื่อดัง หากจะเอานักเตะที่แฟนๆรู้จักกันอย่างกว้างขวางก็คงจะเป็นมาควินยอสเดมเบเล่อาเซนซิโอและดาวรุ่งรวงใหม่อย่างวาเลนซามีเอเมรี่ซึ่งดูแล้วชุดนี้ยังต้องปรับอีกเยอะทั้งประสบการณ์ความเข้าใจและผลงานที่ผู้รุ่นก่อนๆเคยสร้างไว้ จากทีมที่แค่จะการันตีการเข้ารอบแบ่งกลุ่มอยู่เสมอครับชอบไปตกรอบน็อกเอาท์แบบช็อกโลกแต่ทว่าตอนนี้ปารีสสุ่มเสี่ยงที่จะไม่ผ่านเข้ารอบไปเล่นเพลย์ออฟเพื่อลุ้นไปต่อรอบ สิบหก ทีมจริงๆ เพราะในบรรดาทีมยักษ์ใหญ่จาก ห้า ลีกยุโรปตอนนี้มีเพียงปารีสทีมเดียวที่อยู่อันดับ ยี่สิบห้า อยู่ในโซนตกชั้น เพราะล่าสุดก็แพ้คาบ้านต่อแอตมาดริดไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ทำให้ตอนนี้ปารีสแข่ง สี่ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เก็บได้เพียง สี่ แต้มถ้าให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เกี่ยวกับการตกรอบต้องบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะว่า สี่ นัดสุดท้ายครับปารีสต้องไปเยือนคู่แข่ง สาม นัดหนึ่งในนั้นคือบาเยิร์นและนัดเดียวอยู่ในบ้านที่เหลืออยู่คือการเจอกับแมนซิตี้บอกเลยว่าโคตรหนักถ้าปารีสเก็บได้ไม่ถึง หก แต้มจาก สี่ นัดนี้พวกเราอาจจะได้เห็นปารีสไปตั้งต้นรอเกมยุโรปใหม่อีกครั้งในปีหน้าเลยล่ะครับ ทีมยักษ์ที่สาม เอซีมิลาน ต้องบอกว่าชนะของเอซีมิลานเหนือทางเรอัลมาดริด สามหนึ่ง เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนได้หายใจเฮือกใหญ่ได้ไปลุ้นต่อกับการเข้ารอบแปดอันดับแรกหรืออันดับเก้าถึงยี่สิบสี่ทีมไปลุ้นกันต่อในช่วงเพลย์ออฟเพราะพวกเขาพุ่งมาอยู่อันดับที่ยี่สิบแล้วแต่อันดับยี่สิบที่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกปลอดภัยเท่าไหร่นะครับเพราะปีศาจแดงดำผลงานลุ่มๆดอนๆเอาแน่เอานอนไม่ได้ซีซั่นนี้มิลานไม่ชนะใครติดต่อกันมาสามนัดพอชนะได้สองนัดก็เข้าวนลูปไม่แพ้ก็เสมอเป็นประจำเอาจริงๆโปรแกรมของเอซีมิลานอีกสี่นัดที่เหลือไม่ยากเลยครับไม่เจอทีมยักษ์ใหญ่จากห้าลีกใหญ่ยุโรปถึงสามเกมและอีกหนึ่งเกมคือการเจอกับจีโรนาจากลาลิก้าสเปนจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ได้เหมือนกันดังนั้นมิลานห้ามประมาทถ้าประมาทมีสิทธิ์ไม่ได้ไปต่อเพราะมีแค่หกแต้มมันยังสุ่มเสี่ยงอยู่ ทีมยักษ์ที่สี่แอตมาดริด ในสายตาของเพื่อนๆมองว่าสไตล์การเล่นในแบบฉบับของแอตมาดริดยุคเดียโกซิมิโอเน่จะยังไปได้ไกลในฟุตบอลสมัยใหม่หรือเปล่าเพราะว่าการเล่นอาจจะดูน่าเบื่อไปนิดยิงประตูไม่ต้องเยอะเน้นผลสกอร์การแข่งขันมีลูกดุดันเข้าแลกซึ่งก็ต้องบอกว่ามันไปได้แน่นอนครับเพราะว่าซิมิโอเน่มีความยืดหยุ่นมากขึ้นเพียงแต่ว่าผลการแข่งขันมันไม่ได้เป็นดั่งใจไปตลอดในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ucl รอบนี้ตราหมีกระเตื้องขึ้นมาจากการบุกไปเอาชนะปารีส สองหนึ่ง ได้ประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้ดีตัวเองจากโซนตกรอบมาอยู่อันดับยี่สิบสามของ league stage มีหกแต้มแต่ลูกได้เสียของตราหมีติดลบสี่เพราะว่าเคยบุกไปโดนเบนฟิก้ายำใหญ่มา สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์แล้วอีกสี่นัดที่เหลือโปรแกรมถือว่าไม่ยากไม่ง่ายเพราะยังมีเลเวอร์คูเซ่นกับเรดบูลซาบวกรวมไปถึงสองทีมเล็กอย่างสปาร์ตาปรากกับสโลวานบาติสลาวาแต่กันนั้นก็ถ้าเกิดว่าตราหมีดันทะลึ่งไม่ชนะสองจากสี่นัดพวกเราอาจจะไม่เห็นตราหมีไปต่อในรอบเพลย์ออฟครับเพราะว่าตอนนี้โซนตกรอบไล่จี้ตูดมาที่สี่คะแนนเรียกว่าพลาดเพียงหนึ่งนัดก็มีสิทธิ์ร่วงมาแทนที่เลยก็ว่าได้ ทีมที่ห้าเรอัลมาดริดจริงๆแล้วไม่อยากจะเอาราชันชุดขาวเข้ามาอยู่ใน list นี้เลยครับเพราะนี่เป็นสโมสรเบอร์ต้นๆของโลกมีดีกรีเป็นแชมป์ ucl มากสุดสิบห้าสมัยและนี่ก็ยังเป็นแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วพร้อมอัดแน่นไปด้วยบรรดาแข้งตัวท็อปของโลกไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้จูดเบลลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์และติโบกูตัวแต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าอะไรที่มันแย่ๆเหมือนกำลังประดังประเดเข้ามาหาราชันชุดขาวมากเหลือเกินครับเพราะพวกเขาถือว่าเป็นทีมที่สุ่มเสี่ยงมากจากการหลุดพื้นที่ยี่สิบสี่อันดับแรกไม่ได้ไปต่อแม้กระทั่งรอบเพลย์ออฟจริงอยู่ที่การแข่งขันยังเหลืออีกสี่เกมอันดับตารางรอบ league stage สามารถพลิกผันได้ทุกเมื่อกันนั้นโปรแกรมของมาดริดที่เหลือก็มีขวากหนามขวางทางเต็มไปหมดนัดต่อไปมาดริดจะเจอศึกหนักแบบกระดูกชิ้นโตเมื่อต้องออกไปเยือนลิเวอร์พูลจ่าฝูงที่ชนะมาสี่นัดรวดถ้าสมมติไม่ได้แช่งมาดริดเกิดแพ้ลิเวอร์พูลขึ้นมาแล้วก็โอกาสติดหนึ่งในแปดการันตีไปรอรอบสิบหกทีมสุดท้ายก็แทบจะไม่มีเหลือเพียงไปลุ้นไม่ให้ตกเกินอันดับยี่สิบสี่เพื่อรักษาการเล่นพื้นที่เพลย์ออฟเอาไว้ล่าสุดก็ถึงขั้นที่เรโลโวสื่อชื่อดังจากสเปนครับรายงานข่าวว่าราชันชุดขาวเตรียมพิจารณาปลดคาร์โลอันเชลติออกจากตำแหน่งหลังทำผลงานได้น่าผิดหวังแพ้บาซ่าศูนย์ประตูต่อสี่และเอซีมิลานหนึ่งประตูต่อสามและหากผลงานยังไม่กระเตื้องก็มีโอกาสจะถูกไล่ออกในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านั่นแหละครับผลงานและอันดับในเวที ucl ก็เป็นตัวชี้วัดอนาคตอันเช่ได้เหมือนกันนี่ก็จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมาดริดถึงเข้ามาติดอยู่ใน list แบบนี้ HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าเพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์